สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปจากบริษัท Sound Best นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเดือนมกราคมนะครับ 2567 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเป็นสินค้าใหม่ของบริษัทนะครับ ซึ่งก็คือซ้ายมือเป็นตู้ line array นะครับ sub 15 นิ้วกับ line array ข้างละ 4 เป็น 8 นะฮะเสียงกลางแหลมนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นคลิปที่แล้วที่เราออกไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงคิวของ ขวามือจะเป็นตู้คอลัมน์นะครับ ขนาด 12 นิ้วนะฮะ ก็เป็น sub bass 12 นิ้วนะครับ ในนี้ก็จะมีตู้ sub bass ใบหนึ่งก็จะเป็น ตู้ sub bass ใบหนึ่งจะเป็นมีแอมป์ขยายนะครับ ขนาด 700 วัตต์ นะฮะ แล้วก็ต่อลิงก์ไปหาตู้ sub bass อีก ซึ่งเป็น passive อีกตู้ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะต่อขึ้นไปหาตู้คอลัมน์นะครับ ขนาด 4 นิ้ว ตู้คอลัมน์เสียงกลางแหลมขนาด 4 นิ้วเนี่ยจะมีแต่ละตู้นี่จะมีเสียง ดอก 4 นิ้ว อยู่ 4 ใบนะครับ 4 นิ้วอยู่ 4 ดอก แล้วก็เสียงแหลม อยู่ 1 ดอกนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ ของตู้คอลัมน์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สิ่งที่แถมมาก็จะมีเป็นครบเซตทั้งหมดนะอุปกรณ์ที่แถมนะเป็นขาตั้งลำโพง เป็นสายลำโพง สายลิงก์ลำโพงจะเป็นแถมมาทั้งหมด เรียกว่าท่านก็นำไปใช้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี แฟลชไดรฟ์นะครับ มีแฟลชไดรฟ์มี USB เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับ เริ่มด้านล่างก่อน นะครับ จะเป็นตู้ sub 12 นิ้วนะครับ เป็นไม้อัดแท้นะฮะ เป็นไม้อัดแท้ไม่ใช่ไม้ MDF นะเป็นไม้อัดแท้ๆเลยนะครับ ส่วนตู้ ทั้งบน กลางแหลมก็เป็นคอลัมน์อันนี้ก็เป็นไม้อัดแท้เหมือนกันครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องความทนทานนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะเป็นไม้อัดแท้นะฮะตะแกรงก็สวยงามเป็น sub bass สูตรหน้าเปิดสูตรเจบิน นะครับ อันนี้ก็มาดูด้านหลังมันฮะ ครับ ก็ใบนี้ ครับ ใบนี้จะเป็น sub active นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สัญญาณเข้านะครับ อันนี้เป็นสัญญาณเข้า LR ตอนนี้ผมเอาไมค์เข้าฝั่ง R นะครับ แล้วก็เอาสัญญาณเสียงเนี่ย เข้าฝั่ง L นะครับ Input นี้สามารถเข้าได้นะครับ จริงๆแล้วควรจะเป็น jack phone มาเข้านะฮะ ตรงนี้เพื่อความปลอดภัย แต่ว่าตัวนี้มันก็ไม่อันตรายเหมือนมิกเซอร์เพราะมันไม่ได้มีไฟ phantom 48 โวลต์นะครับ ถึงแม้จะเป็น Canon มาก็ความอันตรายก็ยังน้อยกว่า แต่ว่าถ้าให้ดีแบบชัวร์ 100%ควรจะเป็น jack phone นะครับแจ็ค TS นะฮะ เป็นสัญญาณ Input มาเข้า หรือไม่ก็เป็นแจ็ค RCA มาเข้า LR ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นแจ็คสเตอร์เล็กตรงนี้นะฮะ aux input ตรงนี้ก็ได้ นะสัญญาณอันนี้สัญญาณเข้านะครับ ทีนี้ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นสัญญาณ link out คือลิงก์สามารถลิงก์ไปหาแอมตัวอื่นได้อีกนะฮะเป็น mix out ตรงนี้ ตัวนี้ข้างบนเป็น in ข้างล่างนี้เป็น out นะเป็นสัญญาณที่จะออกลิงก์ไปหาตู้อีกใบอื่น ส่วนข้างล่างนี้ ตัวนี้จะเป็นต่อสายลำโพง คอลัมน์ฝั่งขวาตัวนี้ต่อสายลำโพงคอลัมน์ฝั่งซ้าย ตามรูปที่มันเสียบไว้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแจ็ค speakon ที่จะต่อไปหา sub ใบที่มันไม่มีแอมนะครับ ใบที่มันไม่มีแอม พวกตู้ ลักษณะพวกนี้นะตู้คอลัมน์พวกนี้นะฮะกำลังวัตต์มันก็จะ fix มาไว้ตายตัวหมายความว่า ต่อให้ท่านไปเร่งสูงสุดยังไงเนี่ยมันก็จะเสียงมันก็จะไม่ดังเกินนี้เพื่อป้องกันลำโพงทั้งลำโพง sub ทั้งแอมทั้งตู้คอลัมน์เสียหายนะครับ ทีนี้ข้างบนตัวนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็น volume เร่งลด MP3 เพิ่มลดเร่งลด MP3 แล้วก็บลูทูธนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น master ก็คือรวมทั้งหมดนะฮะเป็น master ทั้ง sound ดนตรีทั้งบลูทูธ นะฮะ ทั้ง MP3 ตัวนี้เป็น main master นะครับ ข้างบนตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับความถี่ของตู้ sub bass ถ้าเราปรับมาทางประมาณที่ผมปรับไว้ตรงนี้มันก็จะเสียงก็จะออกมานุ่มๆหน่อยแต่ถ้าเราปรับมาทางนี้นะครับเสียงก็จะแข็งๆคือ มันก็จะมีเสียงกลางปนออกมาในเสียงตู้ sub ด้วยนะฮะแต่ถ้ามาทางนี้มันจะตัดเสียงกลางออกแทบจะขาดเลยนะก็จะมีแต่เสียง sub ก็ถ้าปรับไว้พอดีก็ปรับไว้ประมาณผมเนี่ยเท่าที่หู ผมฟังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น volume สำหรับเร่งลด sub bass โดยตรงก็คือ sub bass มันมากน้อยเสียงทุ้มมันมากมันน้อยก็คือเพิ่มลดตรงนี้เอา ตัวนี้ปรับความถี่ sub bass ตัวนี้เพิ่มลดความถี่โทษทีเพิ่มลด เสียงของ sub bass จะเอามากเอาน้อย ส่วนตัวล่างเป็น master นะครับ ทีนี้ตัวนี้ตัว phase ตัวนี้นะฮะ phase 180 องศาเขาไว้สำหรับ กลับ phase นะฮะไม่ต้องกดเข้าไปนะถ้ากดเข้าไปมันจะทำให้คำว่ากลับ phase หมายความว่ามันจะทำให้เสียงทุ้มเนี่ย ถ้าเรากดลงไปเนี่ยกลับ phase อีกตัวหนึ่งใบหนึ่งมันจะกลายเป็นบวกบวกลบมันจะสลับกันแล้วมันทำให้เสียงทุ้มไม่ออกตัวนี้ต้องอยู่ตำแหน่งกดขึ้นตลอดนะครับ ส่วนซ้ายมือก็อย่างที่ผมบอกตัวนี้ก็เสียบ USB flash drive นะครับ โหมดตัวนี้ก็เป็นเลือก กดอีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นมาบลูทูธนะฮะแล้วท่านก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยนะฮะ ตัวคอลัมน์ 12 นิ้วตัวนี้จะต่างจากตัว เดี๋ยวดู sub ของ 15 line array นิดหนึ่ง line array นิดหนึ่งตัวนี้มันจะมีตัวปรับเยอะนะฮะคือมันจะมี EQ มี Echo อะไรต่างๆ สามารถร้องเพลงได้เลยนะครับ แต่ว่ากลับไปตัว 12 นิ้วตัวคอลัมน์ตัวนี้ มันจะแทบจะไม่มีอะไรนะฮะมันจะมีแต่เพิ่มลดเป็น master เพิ่มลด เพิ่มลด แล้วก็เป็น volume เพิ่มลดเสียงทุ้ม ปรับความถี่เสียงทุ้ม แล้วก็เร่งลดของ MP3 Bluetooth มันไม่ได้มี EQ มันไม่ได้มีเพิ่มลดกลางแหลมไม่ได้มี Echo อะไร ฉะนั้นตู้ของ sub คอลัมน์ตัวนี้นะฮะคอลัมน์ 12 นิ้วเนี่ย ถ้าให้ดีให้เพราะกับเหมาะกับใช้งานจริงๆอ่ะท่านควรจะไปใช้ผ่านควรจะมีมิกเซอร์ตัวหนึ่ง ถ้าเป็นของ Sound Best ก็เป็น MGB 6X อะไรประมาณนี้นะฮะท่านจะร้องเพลงเพราะเลย เพราะว่าเราเสียบสายสัญญาณเสียไมค์เนี่ยผ่าน mix ผ่านมิกเซอร์แล้วเอาเฉพาะสายสัญญาณจาก mix out นะครับของตัวมิกเซอร์นะมาเข้า input ของ ตู้คอลัมน์ตัวนี้ เพราะว่าตัวปรับมันแทบไม่มีเลย แต่ถ้าท่านไม่ได้ซีเรียสอะไรอยากฟังมันก็ฟังได้ฮะว่าตัวนี้ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้ เชื่อมบลูทูธแล้วก็เร่งลดได้เลยนะครับ แล้วก็เอา USB มาเล่นแล้วก็เร่งลดได้เลย แต่เพียงแต่ว่า ฟังก์ชันการปรับอื่นๆมันจะน้อยมันจะแทบจะไม่มีเลย ตัวนี้ควรจะใช้คู่กับตัวมิกเซอร์จะดีที่สุดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะมันจะมีสายลำโพงแถมมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายลำโพงขนาดยาว แถมมานะครับ ระหว่างตู้ sub ไปหาตู้ sub แล้วก็จะมีตู้สายลำโพงเล็ก ที่ต่อไปหาคอลัมน์เรียกว่าทุกอย่างครบเซตท่านไม่ต้องซื้ออะไรอีกมีครบทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตู้คอลัมน์ เป็นไม้อัดแท้นะฮะแข็งแรง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงเดี๋ยวกลับไปที่ mix อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เราได้ต่อสายสัญญาณเนี่ย ของ mix ดิจิตอลนะครับ ไว้ พ่วงกับตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น mix รุ่น SBM16 นะครับ
พระทองเจ้าเอ๋ย มาทางน้ำทางทะเล ถึงท่า อุสาคเน พบนางนา นงคราน เจ้าเอ๋ยนางนา นวลธิดาเจ้าบา ดาล ห่มสบายดอก ไม้ บาน ปกบ้านเมืองสถาพร พระทองนางนาค ร่วมสมัครสโมสร รองดองรักราษฎร เป็นพระนครมหึมา มีทั้งทะเลสาบ มีทั้งปราสาทศิลา มีทั้งดอกจำปา มี
ก็ ทดสอบอันนี้ก็เป็นอีกอันนี้ก็เป็นเสียงไมค์นะฮะ ครับ ไมค์ตัวนี้ผมต่อตรงๆไว้นะฮะต่อตรงๆไว้กับ ก็คือสัญญาณไมค์ลอยนะฮะ ไปเข้ากับอินพุตด้านหลัง เมื่อกี้ผมเอา ได้เอากล้องถ่ายให้ดูแล้วครับ อันนี้เป็นเสียงไมค์ก็จะประมาณนี้แหละฮะแล้วก็มันก็ ไปพูดจาปราศัยไปอะไรเนี่ยได้แต่ว่าไปร้องเพลงมันก็จะไม่เพราะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มี Echo ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เหมือนตัว10เหมือนตัว15นิ้วนะฮะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ผ่านมิกเซอร์อย่างที่ผมบอก ครับ ทีนี้กลับเข้ามาเสียงผมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะไมค์สำหรับถ่ายทำ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตู้อันนี้ราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับมันเป็นตู้ซับเบส12 นิ้ว 2 ใบกลางแหลมคอลัมน์2 ใบพร้อม เสาเสียบและพร้อมสายลำโพงสายสัญญาณทุกอย่างครบหมดนะฮะ ก็มันก็เป็นตู้ถ้าในมุมมองของผมนะเป็นตู้ที่เหมาะที่ว่า จะไปใช้งานสังสรรค์นะครับเป็นในที่บ้าน หรือว่าสำนักงานนะครับ มันก็จะ ดูมันดูสวยงามด้วยฮะมันไม่ได้ดูเทอะทะนะครับซึ่งมันมีเป็นใบขนาดเล็ก มันไม่ได้เหมือนเราตู้กลางแจ้งแบบตรงๆไปตั้งอันนั้นมันอาจจะไม่เหมาะในบ้านนะฮะแต่อันนี้มันก็จะดูสวยงามนะครับเข้ากับบ้านไปตั้งไว้มุมไหนก็ดูสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Sound Best เองก็เป็นสีทองแล้วเป็นโลหะ ทุกอย่างดูมาตรฐานหมดนะครับ ก็แต่เพียงแต่ที่ผมบอกนะฮะอย่างน้อยๆ ท่านควรจะไปใช้คู่กับ mix ถ้าอยาก mix ที่เป็นร้องเพลงเพราะๆก็จะเป็น mix รุ่น MGP 6 ของ Sound Best อย่างนี้นะฮะที่เป็น 6 Channel นะครับ เอาทั้งไมค์เอาทั้งสัญญาณต่างๆเนี่ย ผ่าน mix แล้วให้ตัวขยายที่มันอยู่ที่ ชุดคอลัมน์เนี่ยให้มันเพียงขยายก็พอแต่ว่าการปรับเสียงทุ้มกลางแหลมปรับเอฟเฟกต์ใหม่ให้เราไปปรับที่ mix นะครับ มันจะร้องเพลงแบบเพราะมากเลยฮะโดยงบประมาณไม่ได้แพงแล้วดูสวยงามมากด้วย นะครับเราไปจับดูงานทุกอย่างในเนี้ยบหมดเลยนะฮะมันเป็นเพราะตัวนี้มันเป็นสินค้านำเข้าทั้งหมด เป็นสินค้านำเข้าทั้งเซ็ตนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่เป็นลูกค้าของบริษัท Sound Best ซึ่งเมื่อก่อนก็มีคน ถามเรามาเยอะว่าบริษัทไม่มีตู้ อะไรอะไรมาขายหรือไม่มีตู้คอลัมน์มาขายเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่บริษัทผลิตนะฮะแล้วก็ ตัวคอลัมน์นี่เราก็เริ่มต้นด้วย sub 12 ส่วน line array เราเริ่มต้นด้วย sub 15 แต่ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยตรง ตัวคอลัมน์นี้เราอาจจะมีของเป็น sub 15 เข้ามาด้วยนะครับ ท่านก็ลองติดตามสินค้าของบริษัทเรื่อยๆนะฮะประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย มกรากุมภามีนาในสินค้าใหม่ๆของบริษัทจะเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมลอยเป็น power mix ขนาด 600 วัตต์คูณ2นะฮะซึ่งวิดีโอในเดือนมกรานี้ก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 วิดีโอเพราะสินค้าใหม่ๆเราเข้ามาเยอะนะฮะ ก็ ฝากนะครับก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้า ผู้ใช้ผู้บริโภคทุกท่านนะขอบพระคุณอาเฮียอาซอ นะครับตัวจำหน่ายทั่วประเทศนะครับที่ไว้วางใจสินค้า Sound Best นะครับ ก็ขอบพระคุณครับที่ชมคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ